รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้นะคะพี่ งานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็ด้านหน้านี่จะเป็นงานปักทั้งหมดเลยนะพี่ที่พี่เห็นอันนี้นะคะเป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกรีนนะคะพี่แขนนะคะพี่จะเป็นแขนยาวนะลูกค้าใส่พับแขนเก๋ๆแบบนี้ได้เลยนะคะพี่หรือจะปล่อยแขนแบบนี้ก็ได้นะ ส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นแบบนี้นะคะพี่ แบบนี้นะส่วนแล้วก็ผ่าข้างนะคะพี่ผ่าข้างให้แบบนี้ค่ะพี่งานเป็นผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่คล้ายๆทรงจิงโจ้นะตัวนี้นะคะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้นะผ้าเบานะคะพี่ แล้วก็งานปักแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสามสิบเก้านิ้วนะคะพี่งานเป็นชุดเดทนะแนะนำนะคะพี่อกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะคะพี่งานคอปกนะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่งานสวยมากๆค่ะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวสามสิบเก้านิ้วชุดเดทนะอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆผ้าไม่พองค่ะพี่ตอนนี้งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะพี่ให้พี่พิเศษนะเอาไปแค่หนึ่งเอาไปแค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่รุ่นนี้ให้แค่สองสี่เก้านะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะคะพี่ฟังสีที่แม่ค้าพูดนะสำคัญนะคะพี่อย่าลืมจำรหัสแล้วก็ตามด้วยสีให้ด้วยจะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับชุดนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะพื้นเป็นสีขาวนะคะพี่และงานปักแบบนี้เลยสองสี่เก้าเท่านั้นนะคะสีขาวค่ะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสี เขียวนะคะพี่ตัวนี้มันจะเป็นเขียวมิ้นท์นะพี่คล้ายๆเขียวอมมันจะเป็นเขียวออกฟ้าๆเป็นเขียวอมฟ้านะขอเรียกเขียวมิ้นท์นะคะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่จะพิมพ์ว่าสีปูนหรือสีชาก็ได้นะคะพี่สีนี้สวยมากๆและขายดีมากๆกระดุมมุกสีเดียวกับตัวเสื้อเลยพี่แกะได้จริงทุกเม็ดด้วยสองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่สีนี้นะคะพี่ขอเรียกสีปูนหรือสีชาก็ได้นะ สีนี้นะคะพี่จะเรียกสีเหลืองพี่จะเรียกสีเหลืองนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะ สีนี้ค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะตัวนี้จะเป็นกลีบบัวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะสีดำไม่พูดเยอะขายดีอยู่แล้วนะงานปักทั้งหมดเลยนะคะพี่ลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกรมนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่เป็นแดงแบบแดงเหมือนคล้ายๆแดงไวน์นะเป็นแดงเลือดหมูนะ แล้วก็พี่ดูกระดุมนะสีเดียวกับตัวเสื้อแกะได้จริงทุกเม็ดให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นเดรสนะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในงานปักอย่างดีให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะเป็นแดงเลือดหมูนะ แดงเข้มนะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีโอรสนะคะพี่ ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะ สีนี้จะเป็นสีดำค่ะพี่ สีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะพี่ตัวนี้นะพี่ดูดีๆนะสีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองนะตัวนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีปูนหรือจะเรียกสีชาก็ได้สวยมากๆนะคะพี่สีใหม่นะขายดีมากๆและสีนี้นะคะพี่จะเป็นเขียวมิ้นท์นะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ สีสุดท้ายนะคะพี่ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ผ้าดีมากๆนะ สีขาวนะคะ